ถอย อ่าโอเคเพี้ยนไปนิดนึงไม่เป็นไรตามนั้น เพราะเราจะตัดหัวก่อนใช่ไหม อ่าสังเกตนะ เห็นไหมว่าช่วงนี้มันยาว ช่วงนี้มันสั้น เพราะฉะนั้น เราก็วางแผนว่าไอ้ไม้ยาวๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เพื่อเพื่อให้ตัวนี้เป็นตัวตัวพยุง เพราะถ้ามาอยู่ตรงนี้เพราะเห็นไหมว่ามัน นะมันก็จะเป็นแบบนี้ การสองมือ ผมยาว จังหวะถอยกลับเราต้องกดไม้ไว้ด้วยนะ แต่ถ้าไม่กดอย่างกรณีอย่างเงี้ย เราไม่กดได้แต่ว่าต้องถอยหลังอาจารย์จะลองใหม่นะ พอขาดปั๊บใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ย ดันมันถอยออกมา ให้ห่างจากใบ อ่ะตอนนี้มันปลอดภัยละ ที่ดีที่สุดคือ ใบกับไม้เนี่ยให้มันห่างกันนั่นปลอดภัยที่สุด แต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนี้อย่างเช่นสมมติว่าเราถอดตรงเนี้ยเห็นไหมว่ามันล็อกอยู่ ถอยได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหม เพราะเราล็อกขนาดตรงนี้ตรงนี้ไปอยู่ตรงเนี้ยมันชนมันมันถอยไม่ได้แต่ไอ้ทางเนี้ยถอยได้แต่ทางนี้ถอยไม่ได้เพราะฉะนั้นจังหวะที่เราถอยไม่ได้จังหวะที่มันขาดเนี่ยเราต้องกดตรงนี้ไว้ให้แน่น แล้วลากกลับ เพราะถ้ามันขาดแล้วตรงนี้ล็อกอยู่แล้วเรากดไม่แน่นบางทีไม้ตัวนี้มันมันลอยมันดิ้น มันดิ้น พอจังหวะที่ไม้มันดิ้นเนี่ยเกิดมันมาโดนไอ้ตัวนี้ มันก็เกี่ยวเข้ามา ปลิวไปไหนก็ไม่รู้อาจจะโดนเพื่อนหรืออาจจะโดนเรา นั่นคือ คือเสียเลยไม่งานเสียก็ตัวเราเจ็บ เพราะฉะนั้นเมื่อมันขาดปั๊บ ถ้ามันถอยไม่ได้นะต้องกดให้แน่นแล้วถึงจะดึงกลับ เข้าใจนะอ่ะวัดครับเท่าไหร่ วัดเลย เหมือนกันไหม เพราะฝั่งนู้นมันยาวกว่า ก่อนจะล็อกอ่ะเราดูก่อนว่าไอเนี่ยเราวางแล้วถูกต้องหรือยัง เล็งดู ใช่ยัง อ่า อ่าเล็งดู เฮ้ยไม่ใช่กึ่งกลางนะ มันจะต้องเสมอไหน เสมอด้านนี้ถูกเปล่าเส้นดินสอเพราะตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นร่องสามมิล ใช่ไหมอ่าเราตีเส้นไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเส้นตัวนี้ต้องชิดด้านนอกเห็นไหมว่าอาจารย์เวลาทำงานเอานิ้วชี้ป่ะ เอานิ้วมาจับนี้ป่ะ อย่าทำให้ติดเป็นนิสัย เพราะถ้าติดเป็นนิสัยบางทีเครื่องมันหมุนอยู่แล้วเราไม่รู้ ถูกป่ะอ่าเพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นนิสัยอ่ะ
นิ้วด้วน
เอาหาอะไรมาชี้ก่อน เพื่อให้เคยชินอ่านะอ่าเนี่ย อ่ะโอเคครับ จับตัวนู้นให้ได้แล้วก็ล็อกตัวนี้ ตัวนี้เรา ไม่ได้ซีเรียสมากใช่ไหมงานของเราอ่ะเพราะงั้นอาจจะนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่าล็อกเลย อ่าต้องดันหัวแล้วดันตัวนี้เข้ามาด้วย ทำให้แน่น พอพอ อ่าโอเค วิธีตัด อ่าค่อยๆเข้า สำหรับชิ้นแรกอะนะ พอมันขาดแล้วทำยังไง
เปลี่ยน
อะ
ถอย
ถอยก่อนจะถอยต้องทำไงต้องมั่นใจก็คือว่าต้องต้องกดตัวนี้ให้แนบ ได้ป่ะอย่าให้มันขยับนะ เข้าใจนะ ขาดแล้วก็ยังต้องจับอยู่จนกว่ามันจะถอยออกมา พ้นจากตัวใบแล้วค่อยปล่อยมือได้นะ อ่าโอเคถอยไปเยอะๆอ่าอันนี้อันไหนไม่เอาเอาออก โอเคเปิดเครื่อง
ขอลิงก์
ซ้อมก่อน อ่า
ผมไม่หายได้ค่ะ
อ่า
สองบ่อยอะเนี่ย
กลับบ้านไปหาดัมเบลอ่ะนะแบบหนึ่งกิโลครึ่งอ่ะยก ให้กล้ามเนื้อมีกล้ามเนื้อ
เปิดยังเปิดเปิดเลย
อ่า กดไว้ กดแล้วก็ดันมันเข้ามาด้วย เข้ามาใกล้หน่อยได้สักสิบเซนสิบเซนน่ะ เออนะ กดเข้ามาใกล้อีกนิดนึงให้มันห่างจากใบมาสิบเซน เออให้เข้ามาหน่อยเออ อ่าเอาไป ช้าๆสำหรับชิ้นแรก ห้ามปล่อยมือนะ ลากกลับขาดแล้ว ลากกลับ อ่าโอเค กี่ชิ้น
แปด
อ่าอันนี้ชิ้นที่หนึ่ง อ่า เข้าไปใกล้หน่อยอ่า อ๋อขาดแล้วเราจะรู้เสียงเสียงมันจะรู้เลยอ่ะใช่ไหม อ่า ต่ออีกชิ้นหนึ่ง ได้สามชิ้นมั้งอ่า อันนั้นใช้ได้บอกไม่รู้ตัดไปก่อน เดี๋ยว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  เออ เออเดี๋ยวตัดหัวตรงนี้ออกไปเซนหนึ่ง
เป็น
เออเอาประมาณได้อ่าตัดทิ้ง
แบบนี้นะคะ
เออตัดทิ้งไปมือเข้ามาใกล้หน่อย
ไม่เข้ามาได้
เออเนี่ยเข้ามาใกล้หน่อยสิบเซนนะเออ
ค่ะ
อ่า เอา อ่าโอเคเพี้ยนไปนิดนึงไม่เป็นไรตามนั้น ตัวตัวนี้ตัวนี้ อ่ะประกบยังไง ลืมไปละ หาดิ
โทษนะคะ อยู่ข้างนี้
อย่างนี้ถูกไหม
อาจารย์
ถ้าผิด ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรเอาลบออก อ่า อ่ะเอาใหม่ ข้างไหน
มันเป็น จะพูดนะคะ นี่ อ่ะถูกแล้ว
ถูกแล้วนะ วางไว้อย่างนี้วางไว้เฉยๆ
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวหาที่เรียบๆ จับอ้าวมาดู เราจับหัวท้ายให้มันเสมอกัน เห็นไหมอาจารย์เอาเอาตัวนี้มาเป็นเป็นรั้ว ใช่ไหมเพื่อเพื่อดันตัวนี้เข้าไปแล้วให้ตัวนี้มัน ชนไว้ ฉากเขาดิ เนี่ยมันก็จะได้ฉาก เพราะตัวนี้มันได้ฉากถูกไหมเราอาศัยตัวนี้ ตัวนี้เสมอ อาจารย์บอกว่าเราจะเล่นแบบลูกผสมคือมีกาวร้อนด้วย อ่าพอเดี๋ยวอาจารย์บอกโอเคใส่กาวเราแต้มเข้านี่เลยอาจารย์แต้มให้ดูก็ได้ เมื่อกี้เราเว้นไว้ไม่ใส่กาว นี้ สักพักหนึ่ง ตอนนี้มันอยู่ได้ด้วยกาวร้อน แต่ พอกาวลาเท็กซ์มันทำหน้าที่ของมันแล้ว อันนั้นอ่ะเราหวังพึ่งตรงนั้นมากกว่าว่าความแข็งแรงมันต้องอยู่ที่กาวลาเท็กซ์ อันนี้คือหยอดเพื่อให้มันซึม
อืม
โอเค มันก็ หามุมสงบสงบ
ได้ค่ะ
ใช่ไหมอ่าโอเคไป
แล้วก็ ใช่ปะ
เยอะมาก
คราวนี้คราวนี้โลภ
มาใต้ได้ยังไง
เยอะไป
อ้าว หัวมันหายไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะใส่กาวร้อนยังไง
อืม
อ่ะประกอบเลย โอเค วางลงไปก่อน อ่าอย่างนี้ถือว่า ตัวนี้ต้องแนบตัวนี้แนบนี่แล้วดันเข้ามาอ่าแล้วจับหัวท้าย หัวท้ายเสมอไหม
ใช่ไหมนะคะ
อ่าเสมอแล้วเราต้องดันเข้ามา ถูกป่ะอ่าพอดันเข้ามาดูที่ตอนนี้สนิทไหม ถ้าสนิทแล้วใส่กาวร้อนเลย อ่าอาจารย์ใส่ให้นะ
ได้
ไม่สนิทละอ่า
อาจารย์พอฝั่งนู้นกดสนิทฝั่งนี้มันไม่สนิทอะ
เอาข้างเดียวกัน
อ๋อ
โอเคนะ
ค่ะ
อืม อ่ะแล้วก็ไล่มาตรงกลาง อ่ะ พอ กาวร้อนเยอะไปมันไม่ดีนะมันกลับไม่ติด
อ๋อ
เอาเท่าที่จำเป็น อ่ะ อืม ลงหรือยัง
ไม่ออก ไม่ออกอ๋อออกแล้วค่ะ
อืม อ่าโอเคเห็นไหมคือเราต้องดันเข้ามา เพื่อให้มันแนบ แล้วเมื่อกี้บอกว่ามันไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไล่ทีละข้าง อืม
ติดโต๊ะ
ติดโต๊ะไม่ดี อ่ะ อ่ะเสริมฝั่งนี้ การเอียงเพื่อให้มันไหลลงมาด้วย เนี่ยต้องต้องดันไว้ต้อง นะ อืมอ่ะอันนี้หน่อยอันนี้มันอยู่แล้ว นะพอดันปั๊บมันจะ มีเนี่ยเห็นไหม เห็นมันฟึบฟับฟึบฟับเนี่ยเออมันลงไปแล้วแล้วก็บีบ
อ่าวันนี้ชื่ออะไรเอ่ยเรา
ชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อพลอยอะค่ะ
พลอยพลอย เอ่อเรียนออนไลน์นี่ก็เหมือนจะเห็นแค่แบบ เป็นเครื่องเนาะแต่แบบพอได้มาใช้เครื่องจริงเรียกว่าอะไรเครื่องนี้
เครื่องตัดไม้
จ้ะเครื่องตัดไม้แล้วมันความรู้สึกยังไงบ้างเหมือนได้ได้ลองใช้เครื่องมือครั้งแรก
ก็เก่งเก่งตอนแรกก็แบบกลัวแหละกลัวแบบพลาดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายังไงอะ เหมือนกับว่าวางไม้ไม่ตรงถ้าเราจับไม่แน่นอย่างเงี้ยมันก็จะพังไปเลยแต่พอได้ใช้ก็ ก็ไม่ไม่ได้ยากมากค่ะอาจารย์แต่ว่าก็สนุกเหมือนกัน
อืมแล้วเราดีกว่าเขียนแบบป่ะหรือว่าชอบเขียนแบบ
เดียวเขียนแบบไม่ค่อยชอบเขียนแบบ
จ้ะ โอเคสวัสดีจ้าชื่ออะไรเอ่ย
จีนค่ะ
ชื่อจีน วันนี้เป็นไงบ้างได้ตัดไม้ ความรู้สึกครั้งแรกของการลงช็อปใช้เครื่องมือ
รู้สึก อืมตอนแรกดูมัน มันน่ากลัวมากเลยมันรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนมือมันพร้อมจะขาดตลอดเวลา <laughs> แต่ว่าพอลองทำจริงๆแล้วมันก็เออมันก็ง่ายมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
อืมต่อไปเหมือนแบบฝึบๆเลยใช่ไหมแบบคล่อง
<laughs> ใช่เริ่มแบบ
ค่ะแล้วจากที่เรียนออนไลน์มันมีประโยชน์ไหมอ่ะพอมาเจอเครื่องมือหรือว่า มันก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่
อืม ก็ มัน เหมือนกับว่าเราก็ได้รู้มาก่อนแล้วว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไรวิธีการนี้เรียกว่าอะไรอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเรามาได้ลองทำจริงๆแล้วเนี่ยมันแบบ มันคนละเรื่องกับตอนที่เรียนเลยเพราะว่า มันเป็นของจริงแล้วมันไม่ได้แบบเราเขียนเองอยู่ในกระดาษแล้วอะค่ะ
อืมอินมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเข้าใจตอนนี้แบบพอบอกว่าหนึ่งนิ้วสองนิ้วแบบกะได้แล้วใช่ไหมแบบตอนนั้นเหมือนแบบอยู่ในจินตนาการมากเกินไป
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ